สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนโบนัสค่ะ วันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ ขอบคุณที่อยู่กับโบนัสมาหนึ่งปีนะ จริงๆอาจจะมากกว่าหนึ่งปีใช่ไหม เพราะว่าโบนัสจริงๆแล้วทำคลิปมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาจริงจังเพื่อครึ่งปีหลังของ สองพันยี่สิบสอง เองอะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่แบบดูคลิปของโบนัสแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยอะไรเงี้ยโบนัสก็ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะทำคลิปให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะคะ แล้วก็ปีใหม่นี้ สองพันยี่สิบสาม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิต ขอให้เป็นปีที่สดใสนะคะ ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา แล้วก็มีความสุขทุกวันเลยนะ ได้กินของอร่อยเยอะๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยกันนะคะ อืม แค่นี้แหละ สวัสดีปีใหม่ค่ะ โอเคค่ะ เนื้อหาวันนี้ก็คือ Top Books of สองพันยี่สิบสอง นะคะ ห้า อันดับหนังสือที่โบนัสอ่านมาทั้งปีแล้วรู้สึกว่าอีห้าอันดับเนี้ยเราแบบชอบมากชอบที่สุดเลยอะไรเงี้ย ก็จะมาแบบว่าแบ่งปันให้ทุกคนฟังนะว่า เออ เล่มที่อ่านมาเราชอบเล่มไหนบ้าง มาที่อันดับห้าก่อนเลยค่ะ อันดับห้าก็คือเรื่องนี้ หญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอันค่ะ นี่อ่ามีสามเล่มจบนะคะ เล่มเล่มอย่างหนาเลยอะเล่มแบบโคตรหนา นี่ ก็เรื่องเนี้ยสนุกประมาณว่าเออพ่อนางเอกเนี่ยเออเขาเป็นขุนนางใช่ป่ะคะเขาเป็นขุนนางที่ตอนแรกเนี่ยเขามีชื่อเสียงมากเขาแบบเขาเก่งเลยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็ถูกใส่ร้ายป้ายสีทำให้เขาเนี่ยต้องโทษครอบครัวนางเอกก็เลยตกต่ำแล้วก็บ้านเนี่ยมีแต่ลูกสาวใช่ไหมนางเอกเป็นลูกคนสุดท้องก็ขายเครื่องหอมไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบว่าเออแบบใช้ความรู้ที่ตัวเองพอจะมีเนี่ยประทังชีวิตไปอะไรเงี้ยแล้วเรื่องอื่นนางเอกเขาย้อนเวลามาเขาแบบเขาตายแล้วเขาแบบกลับชาติมาใช่ป่ะเรื่องนี้พระเอกเว้ยเรื่องนี้พระเอกแล้วแบบอีพระเอกอีพระเอกคือแบบเป็นเป็นคนตัดสินนะว่าแบบสิ่งไหนยุติธรรมเวลามีคนมาร้องเรียนอะไรเงี้ยนางก็ฝันเว้ยอีพระเอกอะนางก็ฝันถึงนางเอกถึงแบบอุ้ยผู้หญิงคนนี้คือทำไมกันนะอย่างงู้นอย่างนี้ฝันถึงแบบอุ้ยฝันถึงบ่อยมากเลยอะแล้วพอวันนึงใช่ป่ะก็มีคนมาร้องเรียนเว้ยบอกว่าเอ้ยคนนี้กับคนนั้นน่ะเขาตีกันที่ตลาดเนี่ยไปดูหน่อยสิอะไรเงี้ยเขาก็เลยเข้าไปดูแล้วไปเจอหน้านางเอกเว้ยก็คือแบบเป็นผู้หญิงที่อยู่ในฝันเลยแล้วแบบตกใจว่าแบบนี่อะไรตอนแรกก็ไปขิงเขาแบบอีคนนี้เนี่ยเหรอที่ทำให้ฉันรู้สึกว่ารักจนแบบว่าโงหัวไม่ขึ้นหรือว่ารักจนจะขาดใจตายคนนี้น่ะเหรออะไรอย่างงี้เว้ยพอเขาร้องไห้น้ำตาตกขึ้นมาใช่ไหมตัวเองก็แบบเจ็บหัวใจอ่ะคือมันไม่ได้เจ็บหัวใจแบบว่าเปรียบเทียบว่าเออเห็นเธอน้ำตาตกฉันก็ปวดร้าวราวกับใจจะแตกสลายอะไรอย่างเงี้ยนะเว้ยไม่ใช่นะมันเจ็บหัวใจจริงๆเลยมันเจ็บแบบเจ็บจนสลบไปเลยอ่ะพอหลังๆพอก็เริ่มแบบว่ายอมรับใจตัวเองแล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางเลยเพื่อแต่งนางเอกเป็นพระเอกให้ได้อะไรเงี้ยเออสนุกดีฉันอะให้ไต้เทาลู่ใช่เป็นพระเอกที่กวนตีนที่สุดในนิยายจีนโบราณแล้วค่ะคือแบบ เป็นคนกวนตีนมาก เป็นคนกวนตีนหน้าตายแล้วแบบดื้อมาก พ่อแม่ฟังใครไม่สนใจฮ่องเต้อะไรไม่ฟังอะไรทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนดื้อมากแล้วก็กวนตีนมาก คือดีมากจริง คือแบบมันเป็นไม่ใช่นิยายที่แบบว่าอ่านแล้วแบบติดงอมแงมอะไรเงี้ย แต่เป็นนิยายที่แบบว่าเราสามารถเปิดอ่านได้เรื่อยๆอย่างไม่รู้จบอะค่ะ เราสามารถ อ้าว รู้ตัวอีกทีก็ครึ่งเล่มแล้ว รู้ตัวอีกทีก็จบเล่มแล้ว รู้ตัวอีกทีตีสามแล้วอะไรเงี้ย ต่อไปอันที่อันดับที่สี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นที่สี่ร่วมนะ สอง สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ แอบรักให้เธอรู้ <laughs> อีกแล้ว แอบรักให้เธอรู้ ดีมากจริงๆ เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ดีมากเลยอ่ะ แล้วแบบเออน่ารัก แบบว่าผู้ชายขี้อ่อยของพี่ตุ้ยก็ยังตาตรึงอยู่ในใจ แล้วก็รู้สึกว่าเออให้ที่สี่ไปเลยชอบมากอะไรเงี้ย อันนี้ดีมากเลยนะ อันนี้เราไม่เคยรีวิวใช่ป่ะ เรื่องนี้สนุกมาก สนุกคือแบบที่เราให้เรื่องนี้เป็นแบบว่า สี่จุดหนึ่ง แล้วอันนี้เราแอบรักให้เธอรู้เป็น สี่จุดสอง ก็เพราะว่าอีเล่มนี้มันดีมาก คือมันเกี่ยวกับว่าเอ่อชาติที่แล้ว ชาติที่แล้วอีกแล้ว ชาติที่แล้วเนี่ยนางเอกเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า เป็นเด็กที่แบบว่าตกระกำลำบากแบบว่าอยู่ในภัยสงครามอะไรเงี้ย ส่วนพระเอกเนี่ยเขาเป็นแม่ทัพ วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปเจอนางเอกมาใช่ป่ะ เขาก็ช่วยเหลือมาเก็บกับจวน แล้วเขาก็แบบว่าเลิฟๆกันแหละในจวนอะไรเงี้ย แล้วก็มีวันหนึ่งพระเอกที่เป็นแม่ทัพต้องเข้าใจว่าเขาอ่ะจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แล้วเขาก็จะต้องไปทำงานอยู่เสมออะไรเงี้ย วันหนึ่งเขาไปทำงานใช่ป่ะคะ แล้วเขาก็บอกนางเอกว่าเออเดี๋ยวจะกลับมาหานะอะไรเงี้ย แล้วนางเอกเนี่ยก็เฝ้ารอเขาว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา แต่กลายเป็นว่าเขาตายในสงคราม กลับมาแบบเป็นศพอะไรเงี้ย นางเอกก็เลยรู้สึกว่าเชี่ยนี่มันอะไรกันวะ ก็เลยแบบว่าฆ่าตัวตายตามเว้ย พอฆ่าตัวตายปุ๊บ วิญญาณเขาก็ตุ๊ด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 กลับมาในปัจจุบัน กลับมาเข้าร่างตัวเองในปัจจุบันที่เออเด็กคนนี้ในปัจจุบันอ่ะเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีปัญหา แบบว่าเกี่ยวกับครอบครัวของเขา ครอบครัวของเขาประสบอุบัติเหตุนู่นนี่นั่น แล้วตัวของเขาเนี่ยที่ประสบอุบัติเหตุกับครอบครัวตอนนั้นด้วย กลายเป็นคนที่มีปัญหาด้านจิตใจก็คือหูไม่ได้ยิน แล้วก็พูดไม่ได้ แล้วกลายเป็นว่าเขาอ่ะจำเป็นจะต้องไปโรงเรียนในสภาพนี้ พอเขาไปโรงเรียนปุ๊บ เขาก็ไปเจอกับจี้ร่าง ก็คืออีเด็กอันธพาลหัวไม้คนนึงแบบว่าต่อยตีต่อยตี แต่ว่าจะมองยังไงนั่นก็ท่านแม่ทัพของเธอ ถึงจะเด็กกว่าท่านแม่ทัพไปซะหน่อย แต่ว่ายังไงคนนี้ก็คือท่านแม่ทัพของเธอแน่นอนอะไรเงี้ย เธอที่แบบว่าหูไม่ได้ยินแล้วก็ปากก็พูดไม่ได้อะไรเงี้ย ก็จะพยายามเข้าหาเขาในรูปแบบนั้นค่ะ ส่วนนางพระเอกนี่เป็นคนตลกมาก พระเอกเป็นคนตลกสุดเลยอ่ะ <laughs> เป็นแบบเป็นคนซึนๆเนาะ พอชอบนางเอกขึ้นมาแล้วก็เออน่ารักเลยอ่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่าตลกน่ารักมาก แล้วก็พวกน้องนางเอกแล้วก็ฝ่ายฝั่งเพื่อนของพระเอกอะไรเงี้ย ทุกคนน่ารักหมดเลยเว้ย community มันแบบมันตลกอ่ะ มันแบบเออมันน่ารัก มันแบบชุ่มชุ่มชื้นจิตใจแล้วแบบอ่ะเราคิดถึงตอนสมัยเรียนมัธยมอ่ะ เออมันสนุกดีอ่ะ ต่อไปที่สามก็คือเล่มนี้ จุง สองนครสิบห้าวัน สองนครสิบห้าวันเนี่ยเออสี่เล่มจบนะคะ อันนี้เราก็เคยรีวิวไปแล้วนะในแบบว่าคลิปเดี่ยว ก็เป็นเล่มที่สนุกมาก สนุกแบบสนุกที่สุดที่เราเคยอ่านในชีวิตแล้วค่ะ สนุกแบบสนุกชิบหายเลย สนุกแบบสนุกมาก สนุกแบบสนุกมากอะสนุกแบบเหมือนดูหนังอยู่เลยอะดีมากเลย อันนี้มันเป็นของเออสำนักพิมพ์ Enter ใช่ปะคะเรารู้สึกว่าอีสำนักพิมพ์ Enter เนี่ยเป็นสำนักพิมพ์ที่ เลือกนิยายได้เก่งมากเลยอะแล้วแบบนักแปลเขาค่อนข้างมีคุณภาพเวลาเขาแปลอะไรออกมาทีหรือว่านิยายอะไรออกมาอะไรเงี้ยแล้วมันจะสนุก เกือบทุกเรื่องเลยค่ะที่เราอ่านอะอืมเล่มนี้เป็นเรื่องที่เราชอบมากแล้วก็แบบว่า ผูกเรื่องอะไรของมึงวะเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วแบบใช้ตัวละครทุกตัวได้อย่างคุ้มค่ามากแบบคุ้มค่าแบบสุดอะดีดีงามเรื่องไหนที่พูดไปแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะพูดซ้ำนะ <laughs> ก็ไปไปตามหาคลิปดูได้นะคะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างก็ได้ค่ะ ต่อไป อันดับที่สองก็คือเรื่องนี้ฮะ ลำนำรักผู้พิทักษ์ฤดูกาลออกมาสองเล่มค่ะเล่มสามเดี๋ยวจะออกก็ไม่รู้ ดี ดีมากฉันน่าทำคลิปทั้งเล่มหนึ่งทั้งเล่มสองเลยนะปกติแล้วอะเวลาเราแบบรีวิวนิยายใช่ป่ะเราจะรีวิวแบบว่าอ่าเล่มเล่มเดียว <laughs> เราจะรีวิวแค่คลิปละเรื่องอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่มีจำนวนน้อยที่เรารีวิวทั้งเล่มหนึ่งเล่มสองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องแล้วก็เป็นประเด็นที่แบบว่าเออน่าสนใจอะเออ คือแบบว่าหนังสือญี่ปุ่นมันจะชอบแบบว่าเอาตัวเอกเป็นเด็กใช่ป่ะคะเป็นเด็กแบบม.ปลายเป็นเด็กอายุสิบหกถึงยี่สิบอะไรเงี้ยที่จะต้องมาต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างที่ประดังประเดเข้ามาในชีวิตเราแต่ว่าด้วยความที่เล่มเนี้ยมัน setting ว่า โบราณผสมกับโลกที่เป็นยุคปัจจุบันแล้วก็การที่จะทำให้ฤดูกาลหมุนเวียนเนี่ยจะต้องมีเทพอัญเชิญฤดูกาลอะไรเงี้ยแล้วคนที่มีพลังเทพเนี่ยเป็นแค่คนตระกูลนี้เท่านั้นแล้วสถานการณ์ทุกอย่างมันบีบบังคับให้พวกตัวเอกพวกเนี้ยจำเป็นจะต้องขึ้นมาเป็นเทพอัญเชิญฤดูกาลทั้งที่ อ่ะคนอื่นก็เป็นได้ทั้งที่แบบเออพ่อแม่ก็เป็นได้แต่ว่าพลังมันเลือกอะค่ะแบบเออมันรู้สึกว่าภาระอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาอ่านเนี่ยมัน มันอิมแพคมากมันแบบจิตใจมันแบบตุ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 บมันถูกมันถูกตีมันถูกกระทบมันถูกแบบเชี่ยมันแบบโหมันกดดันมันอะไรทุกอย่างเลยมันแบบมันดีอะแล้วก็ทั้งทั้งที่เขาเคลมว่ามันจะดราม่ามากมายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดราม่ามากมายเลยนะเออพออ่านแล้วรู้สึกว่าตัวเอกเนี่ยมันจะต้องก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างเพื่อเพื่ออะไรบางอย่างเพื่อสิ่งสำคัญของมันเพื่อสิ่งที่มันรักอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากเอาใจช่วยมันนะทั้งที่มันเป็นแค่เด็กเองนะเว้ยทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างมันเลยทั้งที่ทุกอย่างอะถูกโยนให้เป็นความผิดของพวกมันทั้งหมดอะไรเงี้ยส่วนพวกเขาก็แบบพยายามพยายามที่สุดแล้วที่จะมีชีวิตต่อไปในแบบของตัวเองแล้วก็ใช้พลังนี้เพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเป็นเรื่องที่เราชอบมากแล้วก็ให้ที่สองไปเลยชอบมากแบบชอบไม่ไหวแล้วอะต่อไปอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง ปองปอง อันดับหนึ่งค่ะ อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งก็คือ ภารกิจห้องสมุดของคนเกลียดการอ่านค่ะ สุดยอดมาก คือเราอ่ะชอบหนังสือที่มีเนื้อเรื่องที่ธรรมดาแต่ว่ามีรายละเอียดบางอย่างที่แบบว่าเออน่าสนใจน่าน่าอ่านน่ารู้น่ามองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่มนี้เราก็เคยรีวิวไว้แล้วนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็ไปดูคลิปได้ ก็ที่เราชอบแล้วก็ให้ที่หนึ่งก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันดีงามมากเลย มันแบบว่าทางที่ตัวเอกเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรมากมาย มันแค่เป็นตัวของตัวเองอะแต่ว่าการที่มันอะเป็นตัวของตัวเองขนาดนี้ การที่มันแบบว่าพูดในสิ่งที่ตัวตัวเองคิดออกมา มันทำให้คนอื่นหรือคนรอบข้างเนี่ยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเออจริงด้วย แล้วทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่แบบว่าคลายปมของอาจารย์วิชาชีววิทยา อันนั้นก็ดีมากเหมือนกันค่ะ แบบว่าอาจารย์ที่ที่แบบว่าต้องทำตามขนบธรรมเนียมของที่บ้านมาโดยตลอดอะไรเงี้ย แล้วคำที่พระเอกพูดกับอาจารย์เนี่ยมันรู้สึกว่าถ้าเกิดอาจารย์ได้ฟังคำนั้นแล้วก็คิดว่าอาจารย์ก็คงไม่มีอะไรติดค้างกับสิ่งที่พ่อแม่เคยทำกับเขาอีกต่อไปแล้ว ส่วนนางเอกเนี่ยน่ารักเคมีพระนางเข้ากันมาก คือแบบเข้ากันไม่ไหวแล้ว คือแบบถึงเขาจะเราอะชอบเรื่องอะไรแบบนี้อะคือแบบเรื่องที่มันแบบว่าดูจะแบบไม่ได้มีความโรแมนติกใดๆนะ แต่มันมีมีกลิ่นอะมีกลิ่นที่โรแมนติกอยู่อะไรเงี้ย เวลาแบบความพูดอะไรนิดนึง ความรู้สึกนิดนึง การขยับตัวนิดนึงอะไรเงี้ย มันเข้ากันไปหมดเลย มันรู้สึกว่าแบบว่ามีความโรแมนติกภายใต้ความแบบ เรียบง่ายอะไรอย่างนั้นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบชอบอะไรแบบนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับอันดับหนังสือห้าเล่มที่เรารู้สึกว่า ชอบจริงๆ ชอบมากๆในแบบปีนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปของเรานะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีค่ะ บ๊ายบาย